สวัสดีครับ ค่าของ mini hum รุ่นเก่านะครับ ค่าเป็นวินเทจด้วยครับ มันไม่ มันจะไม่ฟูมากเกินไปอยู่กับ Strat ได้สบายครับ สายสีเหลืองเป็นสาย hot นะครับ ก็คือสายที่มันออก output high ที่สุดนะครับ พันตามนี้เลยนะครับ สายสีเหลืองนี่มันจะออก นี่ครับ เก้าจุดสามสาม เป็นค่าวินเทจนะครับ ถ้าไอ้พวก สิบห้า กว่าหรือ สิบสาม ขึ้นไปพวกนี้มันอยู่กับ Strat ยากครับ มันจะไม่ balance เลยนะครับ นี่เห็นไหมครับ อ่ะต่อไปเป็นค่าเวลาเราตัดคอยนะครับ จะเป็นสายขาวกับแดงนะครับ ขาวกับแดงไว้ต่อตัดคอยนะครับ ก็ต่อตามนี้ได้เลยนะครับ ขาวกับแดงค่ามันจะออก สี่จุดเจ็ดสอง กำลังดีครับ นะครับ ใช้งานได้ดีครับ ถ้าเราวัดอย่างนี้แล้วก็ใช้งานได้ดีครับ และอีกอย่างหนึ่งเป็น cover สีขาวหายากด้วยนะครับ mini hum ที่ cover เป็น cover เป็นสีขาวหายากครับ โอเคครับ ครับผมสวัสดีครับ ผมเพิ่งแกะ เพื่อความละเอียดนะครับ ผมเพิ่งแกะ ฝา cover มาดูปิอัพนะครับ ก็เลยเห็นตำหนิของตัว neck นะครับ ตัวกลางปลอดภัยดีครับ สมบูรณ์ดีนะครับ หน้าตาสวยงามยอดเยี่ยมครับ แอบเห็นลวดเป็นสีเข้มๆด้วยนะครับ ยอดเยี่ยม ตัว neck มีตำหนิครับ cover ตรงนี้มันแตก cover ข้างบนนี้มันแตกนะครับ แต่ว่าวัดค่าขึ้นนะครับ วัดค่าขึ้นนะครับ ตรงนี้ cover มันแตกครับ แต่วัดค่าขึ้นนะครับ ค่าของปิอัพวัดค่าแล้วขึ้นนะครับ แต่ขอตีเป็นเสียแล้วกันนะครับ แถมไป ตัวนี้ถือว่าเป็นเป็นแถมไปนะครับ ถือว่าตีเป็นเสียนะครับ แต่จริงๆแล้ววัดค่าขึ้นนะครับ โอเคครับผมด้วยใจครับ ครับปิอัพเช็คง่ายๆนะครับ เวลาเราเช็คปิอัพเนี่ยต้องมีมิเตอร์นะครับ ถ้ามิเตอร์วัดไม่ขึ้นคือไม่ติด ถ้ามิเตอร์วัดขึ้นคือติดชัวร์ครับ เป็นปิอัพวินเทจนะ ปิอัพวินเทจนะครับ ตัวนี้เป็นตัวกลางนี่ครับ สายกาวแล้วก็จิ้มไปที่ตัวกลางหมูกรอบลูก ตัวกลางแต่ว่ามันบัดกรีอยู่นะ มันจะจิ้มยากนิดนึง มันต้องถอดออกมาจากบัดกรีมันถึงจะชัวร์ ห้าจุดศูนย์เจ็ด ครับ อ่า ขึ้นเป๊ะอย่างนี้ก็ใช้งานได้เยี่ยมครับ ต่อไปเป็นตัว neck ตัว neck สายกราวมันอยู่นี่ ตัว neck สายกาวอยู่นี่ เราก็จิ้มไว้แล้วก็มาแตะที่สายไฟ neck แค่นั้นเองครับ เดี๋ยวนะครับ ประมาณนี้ ห้าจุดหนึ่งห้า ครับ ห้าจุดหนึ่งห้า นะ มือผมมันไม่นิ่ง โอเค ห้าจุดหนึ่งห้า นะครับ กำลังดี เพราะว่ามันติดอยู่กับเครื่องอย่างนี้มันก็จิ้มยาก โอเค โอเค จิ้มลงไป โอเค ห้าจุดหนึ่งห้า ครับ ตัวเน็กยอดเยี่ยมครับ